ธีการสั่งกาแฟเป็นภาษาอังกฤษ หวานน้อย กินนี่กลับบ้าน เวลาเราเดินไปถึงหน้าเคาน์เตอร์เนาะเขาก็สิถามเลย รับอะไรดีคะ งานบริการนี่ซูสิบอก What do you want? คุณต้องการอะไร แบบนี้ก็พูดได้เด้มันบ่สุภาพ ต้องพูดตามสามประโยคนี้ What can I get for you today? What are you having? What would you like? เวลาสั่งกาแฟนี่ขึ้นต้นแบบนี้เด้อ Can I have? Can I get? I would like. I will have เราก็ตามด้วยสิ่งที่เราจะรับ มอคค่าแก้วหนึ่งจ้ะ I'd like a mocha, please. จะบอแมนมอคค่าจังสิเด้ mocha mocha อเมริกาโน่แก้วหนึ่ง I'd like an americano, please. คือ I would นะคะ เวลาภาษาพูดมันจะสั้นๆ เนาะ I'd like ส่วนเรื่องของ size ขนาดเนาะแก้วกาแฟเด้อย่าคิดอย่างอื่นเด้ก็จะมี small เล็ก medium กลาง large ใหญ่ด้วยความที่หนูเองนี่มักใหญ่ๆเนาะ เล็กๆก็บ่อิ่มท้องเนาะ ขอลาเต้แก้วใหญ่กินที่นี่นะ I'll have a large latte for here, please. คำว่ากินที่นี่นะคะ for here for here บ่ได้หยาบคายเด้อสูอย่ามาคิดหยาบคายเด้ for here คือกินที่นี่นะจ๊ะ คาปูชิโน่แก้วเล็กแก้วหนึ่ง แต่เอากลับบ้านนะ I'll have a small cappuccino to go, please. คำว่า to go แปลว่าเอากลับบ้านนะจ๊ะ ส่วนถ้าจะสั่งกาแฟเย็นนะคะ หรือกาแฟที่ใส่น้ำแข็ง เราจะพูดว่า iced แล้วก็ตามด้วยกาแฟนั้นอย่างเช่น อเมริกาโน่เย็น รับกลับบ้าน จะบอกว่า I'll have an iced americano to go, please. I'll have an iced americano to go, please. ไม่หวานจนเกินไปนะ Not too sweet. ไม่หวานจนเกินไปคำว่า too sweet ก็คือหวานเกินไป แต่คราวนี้ไม่เอาหวานจนเกินไปนะจ๊ะ Not too sweet. ทั้งหมดเนี่ยห้าปอนด์นะจ๊ะ That's five pounds, please. ทั้งหมดอ่ะห้าปอนด์นะจ๊ะ อยู่อังกฤษนี่ หนูก็มักไปนั่งเฮ็ดงานอยู่ร้านกาแฟบ่ได้มักกินกาแฟได้สัวผู้ฟอหล่อๆนี่หลายหลายๆเขามักไปคุยสัพเพเฮระกันบ่มักกินกาแฟก็ต้องมักแล้วล่ะเขานี่สุดอีหลีโนนี่